<coughs> ดูสิเนี่ย ดอกหญ้าน่ะเต็มไปหมดเลย ดูสิเช็คดูอีกทีสิ มีอีกหรือเปล่าเนี่ยดอกหญ้าเนี่ย ดู อ่ะดู ดู หอบมาทำไมเยอะแยะ ดอกหญ้าน่ะ เดือดร้อนคนตัดรู้ไหม อ้าวโดนตัดขนแล้ว หนูสวยหรือเปล่า อ้าวไปไหนละ อ้าวหนูสวยหรือเปล่าตุ๊ตา <laughs>